สวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Car Update ช่องของคนรักรถตัวจริง ที่จะพาคุณไปอัปเดตรถใหม่รีวิวรถ และเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วโลกแบบเข้าใจง่าย และวันนี้เรามาพร้อมกับรถ SUV ไฟฟ้าระดับพรีเมียมรุ่นใหม่ ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันมานาน นั่นก็คือ Audi Q8 e-tron SUV ปี 2026 ก่อนจะไปเริ่มกัน ผมขอบอกเลยนะครับ ว่าถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลในรถยนต์วิดีโอนี้สำคัญกับคุณมาก ๆ อย่าลืมดูให้จบจนถึงตอนสุดท้าย เพราะวันนี้เรามีข้อมูลพิเศษมาฝากกัน และถ้าคุณเพิ่งเข้ามาดูช่อง Thailand Car Update เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆ ในอนาคตและ วันนี้เราจะมาแชร์เทคโนโลยีหนึ่งอย่างที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับรถคันนี้ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพรวมของ Audi Q8 e-tron ปี 2026 กันก่อน รุ่นนี้ถือเป็นการพัฒนาครั้งใหญ่ของ Audi ในสายรถไฟฟ้า SUV ที่ผสมผสานความหรู ความแรง และความล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกัน อย่างลงตัวเหมาะสำหรับคนเมืองยุคใหม่ ที่ต้องการทั้งความสะดวกสบายและภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบปิดทึบสำหรับรถไฟฟ้า แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Audi เอาไว้อย่างชัดเจนไฟหน้าแบบ LED Matrix Design บางเฉียบ ดูดุดันและล้ำสมัยกันชน หน้าออกแบบให้ดูสปอร์ตและช่วยเรื่องอากาศพ่นสาด ด้านข้างตัวรถเส้นสายเรียบหรู ดูแข็งแรงล้ออลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ มือจับประตูแบบฝังเรียบกับตัวถัง ช่วยเพิ่มความทันสมัย และลดแรงต้านลมส่วนด้านหลังไฟท้ายแบบ LED พาดยาวตลอดแนวดูสวยงาม มากในเวลากลางคืน โดยรวมแล้วดีไซน์ของรุ่นนี้ ดูหรูเท่และพรีเมียมมาก จอดตรงไหนก็โดดเด่นทันที ต่อมามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง เมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่งแรกที่สัมผัสได้ คือความหรูหราวัสดุทุกชิ้นมีคุณภาพสูง ทั้งหนังแท้ไม้ตกแต่ง และอลูมิเนียมให้ความรู้สึกพรีเมียมแบบรถยุโรประดับบน แดชบอร์ดมาพร้อมหน้าจอดิจิทัล ครบชุดทั้งหน้าจอเรือนไมล์หน้าจอกลาง และหน้าจอควบคุมแอร์ใช้งานง่าย รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ นั่งสบายมาก เบาะหน้าปรับไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศเบาะหลัง มีพื้นที่กว้างเหมาะกับการเดินทางแบบครอบครัว หลังคากระจกพาโนรามาช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งโล่ง ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง ให้เสียงคมชัดฟังเพลงเพลิน ตลอดการเดินทาง มาถึงเรื่องการขับขี่กันบ้าง Audi Q8 e-tron 2026 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ ให้พละกำลังสูงออกตัวแรงทันใจ แต่ขับง่ายไม่กระชาก ช่วงล่างนุ่มนวลดูดซับแรงสะเทือนได้ดีมาก ห้องโดยสารเงียบ เสียงรบกวนน้อยให้ความรู้สึกสบาย เหมือนนั่งรถหรูระดับสูง พวงมาลัยควบคุมง่ายเข้าโค้งมั่นใจ มีโหมดการขับขี่หลายแบบให้เลือก เช่นโหมดนุ่ม โหมดสปอร์ต และโหมดประหยัดพลังงาน ปรับได้ตามการใช้งาน ต่อไปคือเทคโนโลยีจุดเด่นที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ นั่นคือระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะระบบนี้จะใช้ข้อมูลจากแผนที่และเซ็นเซอร์รอบคันมาวิเคราะห์ เส้นทางล่วงหน้า แล้วปรับการใช้พลังงานให้เหมาะสมอัตโนมัติ พูดง่ายๆ คือรถจะช่วยคิดแทนเราว่าควรใช้ไฟตอนไหน ควรผ่อนความเร็วตอนไหน เพื่อให้แบตเตอรี่ใช้งานได้นานที่สุดทำให้ขับได้ไกลขึ้น โดยไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงาน ในเรื่องระยะทางต่อการชาร์จ 1 ครั้ง สามารถวิ่งได้ประมาณ 500 กิโลเมตร รองรับระบบชาร์จเร็ว ใช้เวลาชาร์จไม่นาน เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล ระบบความปลอดภัยก็ครบครัน ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยประคองเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเบรกอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ และมาถึงเรื่องราคาที่หลายคนสนใจคาดว่า Audi Q8 e-tron 2026 ในประเทศไทยจะมีราคาประมาณ 4.5 ถึง 5.2 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่น แม้ราคาจะค่อนข้างสูง แต่เมื่อเทียบกับความหรูเทคโนโลยี และคุณภาพก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการรถไฟฟ้าระดับพรีเมียม สรุปแล้ว Audi Q8 e-tron SUV 2026 เป็นรถที่ครบทุกด้านทั้งดีไซน์ภายในการขับขี่เทคโนโลยี และความปลอดภัยเหมาะกับคนที่อยากเข้าสู่โลกของรถไฟฟ้าแบบเต็มตัว ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ไฟฟ้าที่ดูดี ใช้งานได้จริง และสะท้อนภาพลักษณ์ความสำเร็จรถคันนี้ เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thailand Car Update แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ